Facebook Messenger Dark Mode คืออะไรอ่ะ เปิดใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะคะว่าเปิดใช้งานยังไง เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฉะนั้นไปดูขั้นตอนกันเลย เริ่มจากข้อที่1นะคะ ข้อที่ 1 นี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการอัปเดตเวอร์ชันของ Facebook Messenger ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เป็นเวอร์ชันที่ล่าสุดล่าสุดล่าสุดที่สุดนะคะ ให้อยู่ในเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องที่เป็น Android แล้วก็มีแววว่าใครที่ใช้ iOS บางเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดดูก่อน ส่วนข้อที่2นะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกแชทของเพื่อนตัวเองนะคะ ขึ้นมา1แชทนะคะ คนที่เราอยากคุยด้วยที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการเลือกไอคอนอีโมจินะคะที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว จากนั้นกดส่ง พอกดส่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวร่วงลงมา แสดงว่าเพื่อนๆนั้นเป็นผู้ถูกเลือกสามารถใช้งานได้นั่นเองนะคะ หลังจากข้อที่2ไปที่เรียบร้อยก็มาต่อกันที่ข้อที่3นะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ จากนั้นเราจะเห็นไอคอนที่เป็น Dark Mode ขึ้นมานะคะ สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ ให้ทำการเปิดหน้า Facebook Messenger ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสีดำในทันที เท่านี้นะคะเราก็สามารถใช้งาน Facebook Messenger ในเวอร์ชันที่เป็น Dark Mode ได้แล้วนะคะ ซึ่งข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นจอ AMOLED นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ด้วย เพราะว่าจอ AMOLED เนี่ยจะไม่แสดงผลสีที่เป็นสีดำ และ Facebook Dark Mode นี้ก็มีสีดำด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่สามารถเปิดได้แล้ว ก็ไปลองเปิดใช้งานได้เลยด้วยวิธี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ตามที่แอมมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ยังเปิดใช้งานไม่ได้อย่างใครที่ใช้ iOS นะคะ บางเครื่องยังใช้งานไม่ได้ ยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึง แอมเชื่อว่าอีกไม่นานนี้นะคะ น่าจะได้ใช้งานพร้อมๆกันนั่นเอง ยังไงวันนี้นะคะแอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีทิปและทริคอะไรดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนอีก อย่าลืมกด subscribe เอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดนั่นเอง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ